Emperor YouTube Channel นะครับ เรามาเจอกันอีกแล้วครับกับ Terra นะครับ เดี๋ยววันนี้มันแปลกกว่า EP อื่นนะครับ EP Terra ที่เป็นรถของผู้บริหารเป็น Executive Car เนี่ยเราทำมาแล้ว ทั้งหมด 2 เทปที่ผมทำนะครับ แต่ว่ามีน้องอาร์ตทำมาอีก 2 2 3 เทปนะครับ ไม่เป็นไรครับ แต่วันนี้เราจะแปลกกว่า EP อื่นคือว่าเราจะเอารถ Tesla ที่เป็นรถ Use ของรถผู้บริหารที่เราเคยพูดกันมาเนี่ยไปทดลองขับหน่อยนะครับทดลองขับแบบ feeling ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นเนี่ยเวลาอยู่ในรถ นะครับ แล้วก็ผมก็จะพูดไปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ feeling การขับแล้วก็ผ่านถ่ายไปในรถ แล้วก็มี feeling ในการขับบนท้องถนนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นลักษณะของสาระจะเป็นเรื่องการขับมากกว่าและคุยมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปที่รถเลยแล้วเราไปลองขับกันดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถแล้วนะครับ ก็อ่ะมาลองหน่อยวันนี้ผมมาลองตัวปี 2019 นะครับ สีบรอนซ์เงินเป็น Nissan TERRA เครื่อง 2003 เทอร์โบนะครับอ่ะ ค่อยๆขับแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมายนะครับ แค่ให้ท่านผู้ชมเห็น feeling ในการขับขี่นะครับUse Terra Executive on the road นะครับ นี่รถติดมากนะครับ โอ้โห รถเยอะจริงๆ ตั้งแต่มีวัคซีน หรือว่าการปลดล็อกเปิดประเทศนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ ก็ เมื่อ2-3วันก่อนเนี่ยผมเอาไปออกที่เขาใหญ่นะครับ ขับโคตรดีเลยนะครับ คันนี้ผมขับอยู่มันปี 19 เป็นรถ ของระดับรองกรรมการผู้จัดการนะครับของในเครือของนิสสันมอเตอร์นะครับ เรามีทั้งสีบรอนซ์เงิน สีดำสีเทา และสีขาวนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ ผมจะไม่พูดอะไรเยอะเรื่องแคมเปญเรื่อง hard sell นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมดูข้างบนเลยนะครับ แต่ผมจะขับแล้วก็ถ่ายรอบๆไปนะครับ ดู feeling ในการขับ ผมว่าผมให้ความรู้สึกนะครับ วันนี้อาจจะรถติดมาก แต่วันก่อนที่ผมไปเขาใหญ่นะครับ feeling ในการขับขี่ระยะทางไกลเนี่ยโคตรดีอ่ะผมบอกเลย แล้วก็เป็นรถ PPV ที่มันคุ้มอ่ะนะครับ แล้วลูกค้าเนี่ย ถ้าเกิดว่า ซื้อรถในระดับ 800,000 กว่าๆเนี่ยผมว่าถ้าเป็น PPV เนี่ยโคตรตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคันนี้มันประมาณล้านกว่านะครับตกไปถึงล้าน3ล้าน4นะครับ ถ้าเป็นคู่แข่งแบรนด์คู่แข่งที่แบรนด์แข็งแรงนะครับ ตกล้าน8โถยรถแค่ 2 ปี warranty ก็ยังมี แล้วทางนิสสันก็ยังบวกนิสสันพรีเมียม Extend Warranty ให้อีก มันทำไมไม่คุ้มหรอครับ อีก 1 ปีนะครับ warranty ก็มี Extend Warranty ของนิสสันก็มีคุมต้อง 17 กลุ่มยานยนต์นะครับ แล้วก็โอ้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรมากมายนะครับ feeling ในการขับก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ คันนี้วิ่ง 40,000 โลนะครับ สภาพก็ยังกริบนะครับ โครงสร้างดีอะไรดีหมดทุกอย่างนะครับ ก็เป็นรถดีเซลที่ประหยัดนะครับ ผมไปเขาใหญ่มาไปกลับไปแวะนู่นแวะนี่เติม 500 บาทนะครับ จับระยะทางวันนั้นไม่ได้จับระยะทาง ว่าเข้าไป 400 กว่าโลเนี่ย ถือว่ากินไป500 บาทเนี่ยถือว่าไม่กินน้ำมันเลย เพราะมีเครื่องดีเซลนะครับ เป็นเทอร์โบด้วยนะครับนะผม ให้ความรู้สึกเลยว่าออปชั่นก็เต็มนะครับ เพราะว่าเป็นรถตัวนี้เป็นรถ two wheel drive ตัว VL ตัวท็อปนะครับ นะครับ แล้วก็เป็นตัวเทอร์โบ นะครับ น่าใช้ซึ่งราคาตอบโจทย์ Benefit หรือผลประโยชน์ หรือสิทธิพิเศษ Special นะครับ ทุกอย่างเนี่ยอยู่บนข้างบนได้เลยนะครับ ผมจะไม่พูดแล้วนะครับ อยู่ข้างบนนะครับที่ผมเคยพูดแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรถวิ่งจะเห็นรถวิ่งภายนอกเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ยังบอกว่ารถคันนี้ มันถึงขายดีถ้าเป็นรถ used แล้วตอนนี้นะครับ ราคามันเอื้อมได้ราคาถ้าดูใน Target นะครับ ที่ราคา 800,000 กว่าๆนะครับ มันโคตรน่าใช้นะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้เสีย VAT ด้วยนะครับ include VAT ในตัว นะครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างดอกเบี้ยก็ถูกทุกอย่างแคมเปญก็ดีนะครับ ข้างในก็มีพวก Entertainment นี่ครบคันเลยนะครับ วิทยุจอ touch screen แอร์ auto นะครับเบาะหลังนะครับ แต่ว่าไอตัว present ลึกๆเนี่ยทางตอนออกรถใหม่เนี่ยผมว่ายูทูบเบอร์หรือว่าฝ่ายขายหรือว่าทุกๆที่เนี่ย เขา present ให้ท่านเรียบร้อยแล้ว เรามาดู feeling เบาๆ แล้วก็ use Terra on the road กันดีกว่านะครับ ก็ท่านจะได้เห็นว่ารถมันวิ่งเป็นยังไงนะครับ อันนี้อีก character หนึ่งอีก character หรืออีก content หนึ่งที่เราทำให้นะครับ ผมก็พยายามจะมาพูดให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ อย่าลืมนะครับ มาชมและทดลองขับได้ที่ Facebook นะครับ ที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ เบอร์โทร 02 413 4446 มาจับมาจองกันได้เลยนะครับ มาชมกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องของผมด้วย Emperor YouTube Channel นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สั้นๆ ง่ายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ